ผักและเครื่องเทศชะลอความแก่ครับสำหรับวันนี้เนี่ยในไลฟ์นี้ก็มาคุยกันนะครับในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ ความชรานะครับหรือสิ่งที่ชะลอความแก่ทำไมวันนี้ถึงคุยเรื่องนี้นะครับก็ต้องบอกว่า ถ้าเกิดเห็นด้านหลังผมเนี่ยเป็นสวนสนุกนะที่นี่คือ Dream World นะครับแล้วก็วันนี้ ทำไมวันนี้หมอหยกทีวีมาที่ Dream World เพราะว่าที่บ้านนะครับที่ต่างจังหวัดเนี่ยพาหลานตัวเล็กนะครับอายุ3 ขวบครึ่งนะครับมาเที่ยวเปิดหูเปิดตาช่วงวันหยุด แล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยตอนนี้ก็กำลังท่องเที่ยวช่วงวันหยุดอยู่นะครับก็มารอรับกันไปทานข้าวนะครับในวันนี้นะครับ พอเห็นสวนสนุกปุ๊บผมก็เลยนึกถึงข้อมูลนะครับ ในเรื่องของการชะลอความชรานะครับ อยากมาไลฟ์นะครับหรือว่ามาแบ่งปันให้เพื่อนๆกันนะครับในช่วงจังหวะนี้แล้วกันนะครับว่า คนที่ต้องการไม่แก่ไม่เหี่ยวก่อนวัยอันควรเนี่ยจริงๆแล้วเครื่องเทศและผัก ของไทยเองเนี่ยมีหลายอย่างมากเลยนะครับที่ช่วยในเรื่องของการที่ชะลอความชรานะครับโอเคใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะใครที่ไปเที่ยวที่ไหนก็สามารถพิมพ์มาได้นะว่าตอนนี้กำลังฟังในส่วนของไลฟ์หมอหยกทีวีอยู่ที่ไหนอยู่นะครับสามารถคุยกันนะครับในเรื่องของข้อมูลต่างๆตรงนี้ได้เนาะนะครับ อ้าว นี่มากันแล้วนะครับมาเจอกันแล้วนะครับก็
หลับแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรา หลานกำลังนอนหลับพอดีนะครับนี่
เกี่ยวอะไร
<laughs> โหเที่ยว จนหลับเลยนะครับ ก็
หลับจริงๆจัง
งั้นเดี๋ยวสั้นๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่เราจะมาคุยกันเนาะนะครับคือ ความชราเนี่ยหรือว่าในส่วนของความแก่เนี่ยเกิดจากภาวะหนึ่งนะครับที่กระบวนการในร่างกาย เกิดภาวะหรือปฏิกิริยาที่เรียกว่า glycation นะครับ glycation นะครับก็คือปฏิกิริยาหนึ่งนะครับที่ร่างกายเนี่ยมีการ เอาน้ำตาลเนี่ยไปจับกับโปรตีนหรือไขมันนะครับทำให้เกิดในส่วนของผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับที่เรียกว่า AGE นะครับหรือ Advanced Glycation End Product นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดภาวะของการอักเสบนะครับทั่วร่างกายเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเวลาที่ตัวน้ำตาลเนี่ยไปเกาะกับในส่วนของโปรตีนที่เป็นคอลลาเจนนะครับมันก็จะทำให้คอลลาเจนเนี่ยผิดรูปแบบไปและทำให้โปรตีนตรงนั้นเนี่ยมีภาวะในเรื่องของความเสื่อมหรือความชราเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่สำคัญเลยนะครับเราจะป้องกันในเรื่องของ
แปลว่าเขาออกมาแล้ว
ปฏิกิริยาไกลโคเชนนะครับ glycation ได้เนี่ยนะครับ
แปลว่าเขาไป
หรือในส่วนของ anti นะครับ
คุยไปด้วยไป
glycation ได้เนี่ยนะครับก็คือ ผักและก็เครื่องเทศนะครับของไทยนะครับที่สามารถช่วยได้นะครับทีนี้มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้มาคุยกันนะครับตัวแรกเลยนะครับที่สามารถช่วยได้เลยนะครับก็คือตัวของโป๊ยกั๊กนะครับเพื่อนๆรู้จักโป๊ยกั๊กไหมครับ โป๊ยกั๊กเนี่ยก็คือเป็นรูปแบบของแปดเหลี่ยมนะครับแล้วโป๊ยกั๊กเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของ การที่ทำให้กลิ่นนะครับหรือว่าในเรื่องของเครื่องเทศที่ทำให้อาหารเนี่ยมีกลิ่นและรสชาติที่ดีขึ้นนะครับโป๊ยกั๊กจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการลดในเรื่องของ AGE ได้นะครับตัวต่อมานะครับก็คือตัวที่2นะก็คือตัว cinnamon นะครับเพื่อนๆรู้จัก cinnamon ไหมครับ โอเค cinnamon นะครับหรือว่าอบเชยนั่นเองนะครับ นี่วันนี้เราก็ไลฟ์นอกสถานที่นะครับ ตัวต่อมาคืออบเชยนะครับ ถ้าเรา ไปที่ร้านกาแฟเนี่ยร้านกาแฟสดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขามีผง cinnamon เนี่ยให้ใส่นะครับในส่วนของ
อ๋อร้านอาหารใช่ไหม
ในกาแฟนะครับก็จะช่วยในเรื่องของตรงนี้ได้นะครับหรืออบเชยก็สามารถ
ลงกันแล้วใช่ไหมคะ ก็พี่ไม่รู้เหมือนกันก็ที่พี่บอกไว้แต่ไม่รู้ทุกคนยังไงไง
ใช้ในเรื่องของเมนูนะครับอาหารต่างๆได้ มีอบ cinnamon หรืออบเชยนะครับตัวที่ 2ตัวที่ 3 ที่สามารถช่วยได้คือกานพลูนะครับตัวกานพลูนะครับก็จะอยู่ใน
ก็ที่พี่หาไว้ในเน็ตอะแต่ว่าทุกคนจะเอาไหมก็เป็นร้านทั่วไปอะธรรมดาแต่ว่า เป็นซีฟู้ด
เมนู เครื่องเทศต่างๆนะครับหมูอบอะไรพวกนี้ก็ใช้กานพลูนะครับ ตัวที่4นะครับก็คือตัวออริกาโนนะครับออริกาโนเนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่
เอ๊ะเจ๊ขับออกไปทางไหน
เราสามารถนะครับใช้ในเรื่องของเมนูอาหารหลายๆคนพอไปกินพิซซ่าเนี่ยก็จะมีออริกาโนนะครับในเรื่องของการโปรยตรงนี้นะครับก็สามารถ
โอเคงั้นเจ๊ต้อง search ดู
ช่วยในเรื่องของ
เจ๊ search อย่าง
ป้องกันนะครับหรือว่า anti ในส่วนของตัว AGE นะครับหรือว่า
อ่า
ตัว Product ที่ทำให้เกิดการอักเสบหรือความแก่ก่อนวัยอันควรในร่างกายได้นะครับ
งั้นเจ๊ ไม่ต้องตามกันเนาะก็ search ไปใครไป
ตัวต่อมานะครับเครื่องเทศตัวสุดท้ายที่อยู่ในกระบวนการเลยนะ
พี่พิมพ์รู้ทางไหมคะ
เอ่อพี่มี location อยู่
ครับก็คือ ตัวที่
พี่ search ให้
หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะครับก็คือ
ไม่เป็นไรพี่พิมพ์บอกทาง
ลง
เขาเรียกว่า allspice นะครับ allspice เนี่ยจะเป็นเครื่องเทศที่มีกลิ่นคล้ายกับ จันเทศนะครับกานพลูนะ
ชื่อร้านอะไรคะ
ลุงมี
ครับ แล้วก็ ในส่วนของอบเชยเนี่ยผสมกัน
ไม่ ต้อง
ส่วนใหญ่เขาจะใช้ในส่วนของ
เจ๊ออกไปแล้วมั้ง
allspice เนี่ยในการทำสตูนะครับในต่างประเทศหรือว่าที่อินเดียก็ใช้ในเรื่องของการทำอาหาร
อ๋อเออเจ๊ตามเราใช่ไหมเจ๊ตามเรานั่นแหละเพราะว่า
แต่ว่าใน กลุ่มพวกอาหารเบเกอรี่เนี่ยเขาก็จะใช้ตัวนี้
ระวังรถด้วยเมื่อกี้
ในการทำ fruit cake ต่างๆหรือเค้กผลไม้ต่างๆเพื่อให้กลิ่นเนี่ยดูน่ารับประทานนะครับ
ลุงมีอะไรพี่
เพราะฉะนั้นเครื่องเทศนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ย
ลุงมีซีฟู้ดคลองสาม
ก็จะช่วยได้นะครับแล้วก็ในส่วนของผักเองเนี่ยพอดีว่ามีงานวิจัยนะครับของมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ มีการ เก็บในเรื่องของรีวิวงานวิจัยว่า ผักพื้นบ้านไทยเนี่ยสามารถช่วยในเรื่องของการที่ลดปฏิกิริยาการอักเสบหรือว่าในส่วนของ Advanced Glycation End Product นะครับที่ทำให้เกิดภาวะของความแก่หรือเสื่อมก่อนวัยอันควร ก็คือผักกลุ่มนี้ครับหนึ่งเลยก็คือกลุ่มที่เรียกว่า ผักเชียงดานะครับผักในส่วนของมะระขี้นก ในส่วนของพลูคาวในส่วนของกระเทียมนะครับกระชายดำนะครับพวกนี้เนี่ยช่วยทั้งหมดเลยในเรื่องของการดูแลตรงนี้นะครับรวมถึงสมอไทยนะครับที่มีการเก็บข้อมูลนะที่ช่วยในเรื่องของปฏิกิริยาการอักเสบพวกนี้ได้นะครับสมอไทยมีในส่วนของมะระขี้นกนะครับนี่ก็ช่วยได้ แล้วก็มีส่วนของใบชานะครับนี่คือผักไทยที่คุณสามารถทานนะครับในมื้ออาหารได้แต่สิ่งที่สำคัญเรารู้ว่าเครื่องเทศแล้วก็ ผักเนี่ยช่วยในเรื่องนี้แล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับสิ่งหนึ่งที่จะช่วยเราได้อีกอันหนึ่งคือ ปฏิกิริยาพวกนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยดีขึ้นโดยการที่ เราต้องควบคุมในเรื่องของการดูแลอาหารนะครับแล้วก็ปรับพฤติกรรมนะครับ3อย่างเลยนะครับที่จะช่วยให้ glycation นะครับในส่วนของ glycation end product เนี่ย สามารถต่อต้านได้แล้วดีขึ้นนะครับ1ก็คือการลดอาหารที่เรียกว่าคาร์โบไฮเดรตนะครับคุณต้องกินอาหารที่เป็น low carb หรือ low carbohydrate นะครับส่วนที่2นะครับก็คือเราจะต้องมีการในเรื่องของพักระยะในเรื่องของการทานอาหารที่เรียกว่า fasting นะครับเหมือนกับที่ผมให้ข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วนะครับในหลายๆไลฟ์ที่ผ่านมาว่าเราควรจะทานในส่วนของ intermittent fasting บวกกับ balance nutrition ที่เป็น low carbohydrate เพราะการที่มันมีคาร์โบไฮเดรตสูงเกินไปเนี่ยแล้วไปจับกับโปรตีนนะครับแล้วก็ไปจับกับในส่วนของไขมันเนี่ยก็จะทำให้เกิดภาวะของ ตัว Advanced Glycation End Product แล้วทำให้คุณแก่ก่อนวัยอันควรนะครับส่วนอันที่3เลยที่จะช่วยในเรื่องของการต้านพวกนี้ได้นะครับนั่นก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะครับโดยที่เราควรจะมีการออกกำลังกายหรือขยับเขยื้อนร่างกายนะครับให้มีการเผาผลาญนะครับน้ำตาลหรือในส่วนของแป้งที่มากเกินไปออกจากร่างกายของเราเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราปรุงอาหารด้วยในส่วนของเครื่องเทศนะครับหรือผักที่ผมบอกไปแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับมากกว่าเรื่องของการใช้ผักหรือเครื่องเทศแบบนี้ในการปรุงอาหารในมื้อประจำวันคุณควรจะทำ3อย่างไปด้วยนะครับเพื่อนๆควรจะทำ3อย่างไปด้วยคือ1ก็คือโภชนาการ low carb นะครับหรือ low carbohydrate 2นะครับก็คือในเรื่องของการที่ทำ fasting นะครับให้เหมาะสมนะครับอันที่3แบ่งเวลาในเรื่องของการออกกำลังกายบ้างนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะก็ ครบครอบครัวแล้วนะครับกำลังจะเดินทางไปทานข้าวกันนะครับวันนี้ก็ไลฟ์สั้นๆนะสำหรับ ให้ข้อมูลความรู้ในวันหยุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังวันหยุดเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคน ไม่ได้เข้าโปรแกรมนะครับแล้วก็ไม่ได้ดูแลสุขภาพแบบจัดเต็มมากนักเพราะว่ายังไงเนี่ยเราก็ ไปท่องเที่ยวนะครับเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ในเรื่องของหัวข้อว่าใน1อาทิตย์หลังจากนี้ไปนะครับเราจะเอาไขมันส่วนเกินหรือน้ำตาลแป้งข้าวน้ำตาลเนี่ยที่เกินในร่างกายเนี่ยออกจากร่างกายได้เร็วภายใน1อาทิตย์ได้ยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ